เมื่อไหร่ที่เบนได้เป็น galley ครัวหลังนะ เบนไม่ได้มายอะไรเลยนะ เบนแบบสามารถอยู่ได้เลยเพราะว่าหลบ customer ด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าการทำ service อะเบนจะต้องทำเป็นแบบ snack cart ใช่ปะต้องแบบว่าเอาขนมอะไรดีวันนี้ฉันมีอันนี้อันนี้อันนี้เอาอันไหน แล้วเธอคิดดูหนึ่งลำมีผู้โดยสารตั้งกี่คน แล้วฉันมาพูดอย่างเงี้ยย้ำไปทุกคนนะเพราะว่าผู้โดยสารส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยได้ pay attention กับเราใช่ปะคือหนึ่งแถวมี 3 คน คือ 3 คนนั้นนะเขาอาจจะฟังเราเลยทั้ง 3 คน แต่ว่าบางคนเขาใส่หูฟังอยู่เขาดูหนังอยู่เขาก็ไม่ได้สนใจเราใช่ปะเราก็ต้องพูดซ้ำอีกซ้ำอีกไปเรื่อยๆ ทุกแถวอะฉันก็เริ่มรู้สึกว่าฉันเหนื่อย มันมีวิธีไหนไหมนะที่จะทำให้ฉันไม่เหนื่อยแล้วแบบมีความสุขกับการทำงานอะเออหลังๆมาก็เลยทำแบบว่าพูดให้เสียงดังขึ้นให้ได้สัก3แถวอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า today snack I have this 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 ประมาณว่าแบบพูดดังนิดนึงให้แบบได้ยินหลาย ๆ คนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยฉันว่ามันไม่ work แล้ว2-3เดือนที่แล้วก็เลยเปลี่ยนวิธีมาเป็นฉันถือไปเลยค่ะ snack มี3 choice ใช่ไหมฉันถือทั้ง3มาเลย แล้วก็ยื่นให้ดูเลยว่าอยากได้อันไหน ยิ้มแย้มสดใสแล้วก็ยื่นให้ดูว่าอยากได้อันไหน ผู้โดยสารก็ชี้ชี้ชี้เอาเลย แล้วฉันว่าแบบเนี้ยมัน work มาก ผู้โดยสารเห็นด้วยว่ามันคืออะไรบ้างแล้วเขาจะเอาอันไหน ฉันก็ไม่ต้องมาพูดซ้ำหลาย ๆ ครั้ง แล้วฉันก็ happy ผู้โดยสาร happy เลิศเพราะฉะนั้นใครที่บิน United นะคะ Today's complimentary snack we have pretzels, chocolate or waffle.